สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างหุ้น True กับหุ้น dtac นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับถามกันเข้ามานะระหว่างหุ้น True กับหุ้น dtac นะครับหุ้นตัวไหนน่าสนใจกว่ากันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆรอไปตัดสินใจดูดีกว่านะครับว่าระหว่างหุ้น True กับหุ้น dtac เนี่ยตัวไหนน่าสนใจกว่ากันเนาะสำหรับหุ้น True แล้วก็หุ้น dtac นะครับก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับให้บริการสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่แล้วก็ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็น สามจี สี่จี Wi-Fi อะไรต่างๆนะแล้วก็จะมีในส่วนของธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวหุ้นทั้งสองตัวนี้นะครับอันนี้มันก็จะแตกต่างกันออกไปนะแต่ว่าธุรกิจที่เหมือนกันเลยนะครับก็คือธุรกิจให้บริการสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับแล้วก็อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สามจี สี่จี อะไรพวกนี้นะครับซึ่งในกลุ่มธุรกิจนี้นะครับก็ถือว่ามีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงนะไม่ว่าจะเป็นการแย่งลูกค้านะครับใครได้ลูกค้าเยอะกว่าก็มีโอกาสที่จะได้กำไรมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องการให้บริการนะครับเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตเรื่องอะไรพวกนี้นะครับสำหรับเจ้าตลาดก็จะเป็นของ Advance นะครับที่ครอง Market Share เยอะกว่าเพื่อนนะรองลงมาก็จะเป็น True นะครับแล้วก็ dtac ตามลำดับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงหุ้น True แล้วก็หุ้น dtac นะครับส่วนหุ้น Advance ก็จะไม่พูดถึงละกันเนาะโดยเรามาเริ่มกันที่ลูกค้ารวมนะครับของ True ก็จะอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่ง ล้านคนนะของ dtac ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ ล้านคนนะครับส่วนของ Advance เนี่ยเขาจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดห้าห้า ล้านคนนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ Advance ก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาก็จะเป็น True สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ dtac นะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับจำนวนลูกค้านะครับก็จะเป็นข้อมูลของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งจากข้อมูลนี้นะครับมันก็แสดงให้เห็นว่า True มีจำนวนลูกค้าที่เยอะกว่าของ dtac นะครับซึ่งมันก็จะมีผลในเรื่องของการทำกำไรของตัวหุ้นนะด้วยความที่หุ้นสื่อสารนะครับเขาจะเน้นเรื่องลูกค้านะครับถ้าลูกค้าใครเยอะกว่าโอกาสที่จะทำกำไรได้เยอะกว่ามันก็มีนะมาต่อกันที่สินทรัพย์รวมนะครับของ True ก็จะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านกว่าบาท สินทรัพย์รวมของ dtac ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบแปด ล้านกว่าบาท จากข้อมูลข้างต้นนะครับก็แสดงให้เห็นว่า dtac มีสินทรัพย์รวมที่น้อยกว่าของ True นะครับประมาณสามเท่าในส่วนของหนี้สินรวมนะครับของ True ก็จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านกว่าบาท โดยที่ของ dtac นะครับหนี้สินรวมก็จะอยู่ที่ หนึ่ง แสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านกว่าบาท ซึ่งเมื่อนำมาคิดเป็นค่า ดี อี นะครับของ True ก็จะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด เท่า ของ dtac ก็จะอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด เท่า เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากข้อมูลอันนี้นะครับ เราก็จะพบว่าหนี้ต่อส่วนของผู้ถือหุ้นของหุ้น dtac นะ ก็จะเยอะกว่าของหุ้น True นะครับ สำหรับการที่บริษัทมีหนี้เกินตัวมากเกินไปนะครับ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับตัวบริษัท ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหุ้น True หรือว่าหุ้น dtac นะ ก็ถือว่ามีหนี้ไว้ค่อนข้างสูงทั้งสองตัวนะครับ โดยเราวัดจากค่า ดี อี โดยปกติแล้วเขาจะให้ค่า ดี อี อยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสองจุดห้า นะครับแต่ว่าทั้งหุ้น True แล้วก็หุ้น dtac เนี่ยมีค่า ดี อี ที่เกิน สองจุดห้า มา ดังนั้นก็เลยทำให้เรามองว่าทั้งสองหุ้นนี้นะครับมีหนี้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าของ True อาจจะน้อยกว่าหน่อยนึงนะครับ ส่วนของหุ้น Advance นะเขาก็จะมีค่า ดี อี อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าหุ้น Advance ก็มีหนี้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ ก็ต้องยอมรับนะครับในส่วนของหนี้ในหุ้นกลุ่มสื่อสารนะ มันก็จะสูงประมาณนี้นะครับ ด้วยความที่ค่าบริหารจัดการค่าต้นทุนต่างๆของหุ้นในกลุ่มสื่อสารนะครับมันค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเราไปดูตอนที่เขาประมูลคลื่นกันนะ เราจะรู้เลยนะครับว่าคลื่นแต่ละคลื่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับในเรื่องของราคาต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของรายได้รวมกันบ้างนะ ซึ่งหุ้น True นะครับเขาก็ได้เปรียบตั้งแต่สินทรัพย์รวมลงมาแล้วนะครับ ดังนั้นรายได้รวมของหุ้น True นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านกว่าบาท โดยในหุ้น dtac ก็จะอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นนะครับรายได้รวมของหุ้น dtac ก็น้อยกว่าของหุ้น True แต่เราดูแค่รายได้รวมอย่างเดียวนะครับ มันก็ยังวัดอะไรไม่ได้นะ ดังนั้นนะครับ เราก็ต้องมาดูในส่วนของกำไรสุทธิด้วยนะ ของหุ้น True นะครับกำไรสุทธิก็จะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสามสิบหก ล้านกว่าบาท ซึ่งก็คิดเป็น สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมทั้งหมดของหุ้น True ส่วนกำไรสุทธิของหุ้น dtac นะครับก็จะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านกว่าบาท หรือคิดเป็น หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมทั้งหมดของหุ้น dtac จากข้อมูลอันนี้นะครับมันก็แสดงให้เราเห็นว่าการทำกำไรของหุ้น dtac นะก็ดีกว่าของหุ้น True นะครับเมื่อเทียบกับรายได้รวม ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของค่า พี อี ของหุ้นทั้งสองตัวนี้กันนะครับโดยเรามาเริ่มที่หุ้น True นะหุ้น True ก็จะมีค่า พี อี อยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์หก เท่า หุ้น dtac ก็จะมีค่า พี อี อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าสอง เท่า ถือว่า พี อี ของหุ้นทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าของ dtac ก็อาจจะถูกกว่าหน่อยนึงนะครับ โอเคครับ เรามาดูที่ค่า พี บี วี กันต่อนะครับ ของหุ้น True ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก เท่านะครับ ส่วนของหุ้น dtac ก็จะอยู่ที่ สี่จุดสาม มสี่ เท่า ก็แสดงให้เห็นว่าราคาหุ้น dtac นะสูงกว่าต้นทุนเจ้าของนะครับ ในขณะที่ราคาของหุ้น True นะก็ถูกกว่าต้นทุนของเจ้าของสำหรับปันผลนะครับก็ถือว่าอยู่ในปริมาณที่เท่าๆกันนะก็คือ หนึ่งจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สำหรับราคาหุ้นนะครับหุ้น True ก็จะอยู่ที่ สามบาทยี่สิบสอง สตางค์ต่อหุ้น หุ้น dtac ก็จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ในส่วนของจำนวนหุ้นนะครับของ True ก็จะเยอะกว่าของ dtac นะก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบแปด ล้านกว่าหุ้น ส่วนของ dtac ก็จะอยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านกว่าหุ้น ถ้าสมมุติว่าเราทำให้จำนวนหุ้น True นะครับพอๆกันกับจำนวนหุ้นของ dtac นะครับ มันก็จะทำให้ราคาหุ้น True เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทกว่าๆนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่แพงกว่าของหุ้น dtac ขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ก็คือการเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างหุ้น True แล้วก็หุ้น dtac นะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อชี้แนะเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ